สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราชาว Rookie Camper วันนี้พวกเราไปเที่ยวที่หาดวนกรนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โอเคเดี๋ยวเราไปติดต่อที่พักกัน
โดยพวกเราก็เลือกกางเต็นท์บริเวณชายหาด
ตรงนี้ ใช่ไหมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ย
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ ที่นี่น่าจะเป็นที่นิยมของชาวแคมป์ เพราะว่าวันที่เราไปเต็มไปหมดเลยครับ
อืม
แทบไม่มีที่ลงเต็นท์น่ะ
พร้อมจะดูรอยเปื้อนหรือยัง
ตอนนี้ก็อยู่กับมือวางการกางเต็นท์อันดับหนึ่งของช่องเราครับ
เมื่อหมีกลางหมี
เฮ้ยมันล้มอ่ะ ฝั่งนู้นมันล้มอ่ะ
วันนี้จริงๆแล้วเป็นวันหยุดยาว นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ พวกเราโชคดีที่ได้ที่กางติดริมชายหาด เป็นที่สุดท้ายพอดีเลยครับ น้ำทะเลที่นี่ค่อนข้างใส มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันเต็มไปหมดเลย การที่พวกเรามากางริมทะเล ก็จะได้วิวสวย แต่ก็แลกมากับต้องเดินไปเข้าห้องน้ำไกลนิดนึงครับ
เขาจะรู้ไหมว่ามันเปิดแล้ว
เราต้องใช้จิตสัมผัส
อุ้ย
<laughs>
<laughs> มันเด้งจริงๆด้วย เราเด้งตัวออกจริงด้วย
มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ
อัตโนมัติจริงๆ เอาน้ำจิ้มมาดีกว่า เอาไฟไป น้ำจิ้มมา สวยจัง
ถ้าบอกว่าเกลียดจะโกรธไหม
เขากดไม่เน้นสว่างอยู่แล้วเน้นสวย
ทำยังไงนะจ๊ะ ตะเกียงดิสโก้ของการเขาล่ะ
โอ้เสียงดูแบบ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูพระจันทร์เต็มดวงครับ ชื้อ พระจันทร์เต็มดวงครับวันนี้
แย่รู้ไหนอ่ะ
เยอะไปการเยอะ
<laughs> แย่รู้ไหนอ่ะ
นี่เป็นการจุดตะเกียงครั้งแรกของการนะคะ
แย่รู้นี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ นี่เอาลงมาอีก แค่นี้พอ นั่นแหละ จุดเลย
อ๋อไม่เห็นเลยเนี่ย อุ๊ยสุดยอดเลย
หลีตรงไหนก็ได้
ไอตอนจะยกลงนี่แหละแฟน มันจะ โค้งเครงโค้งเครงใช่ปะ
ใช่
อืม กลัว <laughs> ข้างขวาใช่ปะ
โยกออกทาง ใช่แล้วเออ
อืม
เก่งมาก
กลัวจะโค้งเคงโค้งเคง
<laughs> เห็นไหมก็จุดได้สบายๆ อันนี้การเขาไม่ยอมจุดทุกคน เดี๋ยวก้อนจุดเอง อันนี้ก็เป็นแมกนีโตแป๊กๆ นี่ไง
ใครจะอยากหน้าไหมคิ้วไหมแขนไหม ขนไหม อุ๊
เออ
ทำไมอยู่ๆติด งง
ลมไม่ค่อยดีวันนี้
อื้อหือ เขาตั้งถูกใช่ปะ
ถูกแล้ว
นี่คือดูเขาจุดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
บิดทางไหนนะ บิดทางไหน อ๋อโอเค บิดทางซ้าย
ใช่ทางนี้
<sighs>
ควนเข็ม
ทำไมต้องให้เขาจุดด้วยอ่ะ
จัดเลยใช้อย่าไปคิดมาก
คิดมากไปแล้วอ่ะ ไหนยังไม่เห็นแป๊กๆเลย ไม่เห็นมีประกายไฟเลย อ๋อนี่
บิดอีกบิดอีกบิดอีก
ยังไม่ติด อันบิดเลย <laughs> อู้
แค่นี้
ไม่แค่นี้นะ สว่างไปปะ <laughs> สุดแล้ว
มา
อะไรบางอย่างกำลังเดือดปุดๆในกระทะที่ไม่มีอะไรเลย
ใช่สิ ไขมันนั่นไง
ไขมันตั้งแต่ชาติปางก่อน
เดี๋ยวเราวันนี้จะมาย่างเนื้อกัน นี่ เห็นเปล่าไม่รู้ <laughs> สักพักไหม
ใช่พลาสติกกับไหม้ด้วย น้ำจิ้มอ่ะ
ถ่ายให้พี่โบนัสดู เอาแล้ว ลองเลย
คือเป็นแบบว่า
เราไม่มีมันหมูนะ
เหมือนจะพร้อมแต่ไม่พร้อม
ใช่เหมือนจะดีแต่ว่า
เหมือนของจะเต็มแต่ไม่เต็มเลย ไม่มีตะเกียบ
นี่
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เราใช้เบคอนเป็นตัวทามันแทนไง
ใช่แล้วเราก็มีแค่สปอกอันเดียว เราก็ไม่รู้จะทำไงต่อ
อยู่ที่ฝีมืออะ
<laughs>
<laughs>
ขอใช้ตัวช่วยค่ะ ครับพี่นะ
มันมีอันนี้อันหนึ่งอะ
พี่ช่วยนะ
ได้
อู้สุดยอด อนาถา
อนาถาแคมปิ้ง เขียนชื่อใหม่
ไม่ใช่โอ้โหคือ ไปเน้นอย่างอื่นไง ลืมเลย อ่ามี
เรามีเนื้อมาด้วยนะ เป็นเนื้อแองกัสครับ
เนื้อแองกัส แต่มีอะไรจะ เล่าเรื่องสมอบกไหม
ไม่มี มันไม่หายสักหน่อย
ไม่มี มันไม่หายใช่ปะ โชคดีนะที่มันไม่หายอ่ะ
ที่มันอร่อยแฟน
มันน่าจะอร่อยแหละ
อันนี้เป็นเตาหินลาวานะครับ ข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่ติดกระทะ แต่ว่า ต้องระวังพวกไขมันเยิ้มอ่ะ เออ ใช่ พูดถึงไขมันเยิ้ม
ขา
อย่างนี้มันก็ลงโต๊ะหมดใช่ไหม เราลืมเอาอะไรมาลอง แต่มันไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วค่ะ ดูดิแองกัสเวอร์ อืม
แล้วก็เป็นโต๊ะที่รักที่สุดด้วย
ใช่
จบแล้ว
<laughs> วัตถุนิยม
จบแล้วแม่คุณเอ๋ย
พอดีว่าวัตถุนิยมแคมปิ้ง
<laughs>
โรสแมรี่จำเป็นต้องใช้ปะ
เอาใส่ลงไป โชว์โชว์โชว์ ที่อวดจริงๆเฮ้ยโอ้โหโฟกัส <laughs>
คิว เอ้ยโฟกัสด้วยเว้ย ไม่อยากจะเชื่อ
ใครทำหกแพ้
เขาว่าเขาอาจจะชนะก็ได้นะ น่ากินเนาะไม่น่าเชื่อ
ใช่
ทำไปทำมาน่ากินเฉย
ดีมาก ส่งรูปไปให้คุณพี่โบนัสก่อน
การปิดกล้องก่อนไหมคะ กลัวกล้องจะแบบว่า ได้รับ ไขมันทรานส์
โอเค งั้นพวกเราไปกินแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็เนื้อย่างที่กรกับการกินก็กินกับน้ำจิ้มอันนี้นะบีฟเกาบิ10กะโหลกเต็มครับ อีกอันนึงมันจะเป็นบูโกกินะ มันจะมีกลิ่นปลาแรมปลาแรมนิดนึงอ่ะ แต่ว่ากรว่าเกาบิอร่อยกว่าต้องลองทุกคน ถึงที่นี่ตอนกลางวันจะค่อนข้างร้อน แต่ว่าพอตกดึกลมพัดแรงแล้วก็อากาศเย็นสบายดีครับ หลับสบายแล้ว และแล้วก็หมดคืนแรกของทริป3วัน2คืนจังหวัดประจวบของพวกเรา ต่อไปพวกเราจะไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ติดตามชมกันได้ในคลิปหน้า สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย